ไม่มีนะเสียรไห้ของบอกไม่ทุ่เสียได้องนะแบบรีโมททีวีก็ลอยสากก็ลอยไม้แขวนเสื้ออะไรมีไหม <c oughs> ไม่มีนะ <c oughs> เราไม่เคยทำเรื่องของการอลาลวาดการอาละวาดน่าจะก่อให้เกิดอันตรายนะทำลายเข้าของด้วยแถงเวีเยงปลาไปมาไม่รู้จะโดนใครอาจจะโดนลูกอาจจะโดนใครในบ้านาเต็มไปหมดนะครับเราเคยสมัยว้ยรุ่นเรถ เคยซิ่งรถบ้างการที่สามีขับรถรถเร็วรุนแรงซิ่งรถนี่อันตรายไหะอันตรายเราเคยไหมนั่งบนรถกับสามีแล้วสามีขับรถเร็วเคยไหมไม่เคยหรือว่าสามีไม่เคย น่าจะก่อให้เกิดอันตรายเราไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าแต่คือน่าจะก่อให้เกิดอันตรายนะซึ่งก็มีต่อร่างกายจิตใจสุขภาพนั่นแหละนะครับอีกพฤติกรรมหนึ่งคือลักษณะของการใช้อำนาจครอบงำใครเคยโดนครอบงำบ้างครับในรู้สึกพอพอพอใครสักคนเข้ามาในบ้านปุ๊บทุกคนก็ทีวีที่เปิดอยู่ก็มีแต่เสียงทีวีแล้วก็ ใครที่กําลังเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เข้าไปโนอนอะไรเงี้ยมีโดนเหมือนโดนมีมีอะไรสักอย่างเข้ามาในบ้านแล้วถูกรอบงานเหมอีมีไหมฮะหรือว่าเราเคยเป็นคนรอบงามแบบนั้นไหมฮะมีไหมฮะไม่มีนะไม่มีอ,อาจจะลองเลื่อนขึ้นนะนี่นี่นี่ใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรมอันนี้เขามีตัวอย่างเลยนะผมับผม l e คือดอยฟอยด์หนึ่งอันนี้เพิ่งของใหม่มานะ เดี๋ยวเราจะอ่านนะให้อ่านนะตอนนี้ตัวอย่างคือมีพ่อมาแต่งงานมีพ่อมาแต่งงานกับลูกกับแม่ลูกติดสองคนลูกสาวคนโตอายุสิบสี่ลูกคนแรกอายุสิบขวบแม่เป็นมะเร็งต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลพ่อเลี้ยงจึงกล่อมลูกเ,เ,ลเลี้ยงว่าเป็นเลี้ยงว่ากล่อมลูกเลี้ยงว่าแม่เป็นมะเร็งพ่อไม่ได้ไปนอนกับแม่แต่พ่อไม่อยากเอางเงินไปในรครอบครัวไปเที่ยวผู้หญิงเดี๋ยวติดโรคกลับมาคุยไปคุยมาลูกคนโตยอมมีเพศสัมพันธ์ กับแม่อ่ะกับพ่ออันนี้มันเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ก็มีนะคะเดี๋ยวขอเล่าเล่าไปเลยก็ได้ถ้าเรื่องจริงในพื้นที่ที่พ่อเลี้ยงกระทากับลูกเลี้ยงมีจริงๆค่ะแล้วก็มีหลายด้วยนะคะหมายถึงว่าหนึ่งถึงสองสามเคสนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะแล้วมันก็เกิดขึ้นกับสังคมอิสลามมุสลิมเรานี้ด้วยเลยคะ่ะ ก็ก็มีอย่างนี้ค่ะที่ว่ากรณีล่าสุดเลยนะคะที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องมันเกิดจากที่คุณครูที่โรงเรียนนะคะสังเกตก็คือว่าเด็กมีอาการเจ็บเต้านมแบบอักเสบอย่างงี้ค่ะคุณครูก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเด็กถึงมีอาการอย่างนี้จนนําไปเรื่องของการหาเพราะท็ทจริงคุณครูก็สงสัยแล้วก็ไปถามเด็ก ซึ่งเด็กคนนี้มันก็เคยมีเรื่องอก่อนก่อนหน้านี้ค่ะก็มีเรื่องที่มันเป็นความรุนแรงในลักษณะนี้ว่า,เ,าเคยเคยถูกพ่ออ,า,อาจารลวนลามก่อนแต่ยังไม่ถึงขั้นมีความสัมพันธ์ทางเพศพอ,เ,อเกิดมีอาการอาของการอักเสบของเต้านมอย่างเงี้ยคุณครูก็เลยสงสัยก็เลยถามเด็กกลับไปอีกครั้งว่า,าลูกไปโดนอะไรมา แล้วเรื่องที่เคยเล่าให้คุณครูฟังอ่ะตอนนี้มันเป็นยังไงมันจบลงหรือว่ามันเกิดขึ้นใหม่อย่างเงี้ยซึ่งคุณครูก็ก่อนหน้านี้คุณครูก็เคยเรียกแม่เด็กมาคุยแล้วว่าเออมันมีการกระทําอย่างเงี้ยพอ่อเลี้ยงเคยทาอย่างเงี้ยแม่ก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวจะกลับไปทําความเข้าใจแล้วก็เรื่องมันก็หายไปสักพักแล้วก็มันก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ มันมีถึงขั้นของการอาอาสอดใส่อวัยวะเพศของของพ่อเลี้ยงกับเด็กแล้วอันนี้ค่ะมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็ก็นำไปสู่คุณครูก็มาแจ้งที่แจ้งผ่านสายด่วน130แล้วก็แจ้งมาที่สำนักง,งานแล้วก็เราก็รับตัวเด็กมาคุ้มครองสวัสดิภาพแล้วก็ดำเนินการทางคดีกับ พ่อเลี้ยงคนนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะพอเป็นแล้วถ้าดูตามเคสของเราเนี่ยเด็กอายุ10ขวบใช่ไหมสิบสี่ต่ำกว่า15ก็ผิดกฎหมายอาญาเรื่องของการกระทําชำเราเด็กเลยนะสองเจ็ดเจ็ดอาญานี่ก็ดำเนินคดีแน่นอนแต่นี่คือถึงแไหมว่านึกการใช้อํานาจครอบงำเพวกเราไม่เคยนะสามีเคยครอบงําเราแบบนี้ไหมบังคับ ไม่เคยนะแล้วเราเคยครอบงำสามีกลับไหมครับไม่เคยนะโอเคผมก็ถามไปไม่อยากจะให้เครียดมากนะครับนะผู้ชมนะแล้วก็จริงๆการครอบงำแบบง่ายๆในบ้านที่ที่เราเห็นบ่อยๆคือคือการบังคับเจอง่ายๆในบ้านที่เราเห็นบ่อยๆคือการปิดทีวีเอาทีวีไปทิ้งหรือว่าบอกลูกไม่ต้องดูแล้ว ดูเยอะดูอะไรนี่นนนนนแล้วก็แบบยึดโทรศัพท์ไม่ต้องกินข้าวไปค้งในห้องไม่ต้องไปเรียนเลยคือใช้อำน,นาจเหนือกว่ามีไหมหับแบบนี้แบบแบบเดงดูลูกแบบคือควบคุมลูกไม่ได้แล้วพอจะคุยบางทีผมมองว่าที่เขาครอบงำเนี่ยในความรู้สึกนะบางทีคือคุยกันดีๆไม่ได้แล้วมันก็มีการต่อสุดท้ายก็รู้สึกว่ายัางไงสุดท้ายก็สู้จริงอ่ะชนะะก็เลยเป็นการบังคับครอบงำ ก็น่าจะมีเรื่องนี้แต่พวกเราไม่มีนะครับไม่มีก็ไม่มีเคสไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่คือลักษณะของความแรงการกระทำจมเลยในครอบครัวคือการกระทําที่ประสงค์ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจสุขภาพจังไมฆหรือน่าจะก่อให้เกิดประสงค์ให้เกิดแน่แต่หน้าที่คือต้องมาดูทีว่าเกิดหรือไม่เกิดจะเกิดหรือไม่เกิดใช่ไหมหรือสามคือการใช้อานาจครอบงำถ้าเป็นการกระทําแบบนี้ เราเรียกได้เลยว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัวง,ง่ายไงง่ายง่ายผมบอกนละ้ง่ายของไหนใช่ไหมที่ไปถามที่เปล่าเราคือง่ายของประสงค์ให้เกิดมันง่ายมันเห็นภาพแต่พอพอเป็นต่อ่ากกายง่ายแต่เป็นต่อจิตใจนี่ยากการใช้อำนาจครอบงำนก็เหมือนกันเราไม่เห็นว่าทําให้เกิดอันตรายต่อจิตใจยังไงบางทีลูกไม่คุยไม่อะไรไอะไร แล้วก yeah, ็บมกผมเด็กหมดเด็กนี่ยังดีเย่เด็กนี่บุตรนี่ยังมาซักบุตรดีเย่แต่แกเจังกันไปยาวเด็กนี่เด็กนี่ยังเด็กเล่นเลยหรอเด็กเงียบเด็กเงียบไม่หรอกบางทีคือไม่ได้รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกระบวนการช่วยเหลือถึงสำคัญเรามาดูต่อว่าถ้าเกิดเหตุแบบเมื่อกี้ปุ๊บประสงค์ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศหรือน่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศหรือเป็นการใช้อำนาจครอบงำ ผิดทำนองกลองทำต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศถ้าเราเรียกว่าความรุนแรงในครอบครัวแต่ทีนี้เรามาดูก่อนว่าแล้วใครบ้างคือคนในครอบครัวใครบ้างครับคือคนในครอบครัวครับใครบ้างคนในครอบครัวของเราใครบ้างเป็นคนในครอบครัวครับสามีสามีคือคนในครอบครัวนะครับลูกคือคนในครอบครัวครับ ตายายือคนในรครอบครัวใครครับพ,พี่น้องนี่ถ้าเราดูตามนิดปุ๊บเขาบอกว่าบุคคลในอา่าตามกฎหมายนะมรราสามมรรสองถ้าเราเปิดเสร็จพรบ,รบรได้นะเปิดใน o ูเกิลนะมรราสามมรรสองบอกว่าบุคคลนี่นี่เขียนนะ้วด้วยเนี่ยวงเล็กไปด้วย,วย,วยบุคคลในรครอบครัวหมายถึงคู่สมรสคือแต่งงานจดทะเบียนนะคู่สมรสเดิมคือ แต่งงานจดทะเบียนแล้วก็ไปจดทะเบียนอย่าเลยัยังเป็นคนในครอบครัวนะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เป็นคนในครอบครัว <สะ S 1> เพราะบางทีมีลูกเที่ยวไล่ไปบ้านนู้นไล่มาบ้านนี้ตบตีกันไปนมาเจอระหว่างทางนสอบพี่นี่เนี่ยจริงๆเฮ้ยดูข่าวไหมดูข่าววันไหนนี่ที่ว่าแย่งลูกอะไรเนี่ยวันสองวันนี้ดูข่าวไหมที่ว่าตบตีเ,บดเดี๋ยวผมนึกผู้ที่อยู่ หรือเคยอยู่กินฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนแต่แรกแต่ไปนิกาอัก,การในิการอะไรเรียบร้อยอะไรหรือว่าอยู่กันจนมีลูกแล้วก็หรือเคยอยู่กินแล้วก็อะไรนั้นก็แยกทางใช่ไห <he> <he> มฮะบุตรอันนี้บุตรอันบุตรอันแรกนี่แน่นอนบุตรโดยสายเลือดอันนี้ช่วยช่วยกันทำก็ออกมาอันนี้แน่นอนคนในครอบครัวบุตรบุญธรรมช่วยช่วยกันทําใช่ไหมหรือว่าหรือว่าทำฝ่ายเดียวอันนี้นะอ,อันนี้บุตร บุตรบุญธรรมคือขอจดทะเบียนตามระบัญญยติรับบุตรบุญธรรม2522นะครับก็คือขอรับบุคคลใดก็แล้วแต่มาเป็นลูกของเราอันนี้มีท่านใดจดทะเบียนบุตรบุญธรรมบ้างครับไม่มีนะถ้าถ้าเปื่อไม่มีลูกไม่มีอะไรอยากจะมีจดทะเบียนเด็กที่เรารู้สึกว่าเราเอ็นดูเราอยากดูแลพ่อแม่เขาไม่พร้อมอาจจะเป็นลูกญาติญาติเราก็ได้ไม่ต้องทดลองเลี้ยงนะ แต่ถ้าเป็นลูกบุคคลอื่นภายนอกก็ทดลองเลี้ยง6เดือนก็รับเป็นบุตรบุญธรรมได้ถูกได้สิทธิตามหมายทุกอ,อย่างเลยนะครับสมาชิกในครอบครัวบอกเป็นสมาชิกในครอบครัวปุ๊บกว้างเลยครับที่เราบอกเมท่อกีหลุงป่าน้าอาป่ย่าตายายทวดเลยลเพราะฉะนั้นนี่คือบุคคลในครอบครัวเราคุยเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้จูกกระทำความเดรงในครอบครัว ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกกระทําต่อบคุคคลเหล่านี้เราเรียกว่าการกระทําความรุนแรงในครอบครัวทีนี้ทําเสร็จแล้วเป็นยังไงคราบเสร็จแล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองดูครับผมอ่าในประเภทของความรุนแรงนะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะความแรงทางร่างกายชุกตีเตะต่อยนีกที่ยกตัวอย่างไปแล้วความแรงทางด้านจิตใจคือเหยียดหยามดูหมิ่นให้อับอายกองคูกัะขังหรืหงหวงควบคุมเคยเคย หึงหวงเป็นแบบไหนเคยเคยหึงหวงไหมไม่เคยนะกักขังควบคุมไปเคยควบคุมไหมเคยเล่นผภากอว่าเราเป็นทำความแดงในรอดร่วควบคุมเลยไหมไม่เคยนะครับเนี่ยไม่ให้แสดงความคิดเห็นใช้อำนาจเหนือเป็นต้นความแรงทางเพศการล่วงละเมิดการอนาจารการบังคับให้เปลื้องผ้าการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ การบังคับให้ม hmm. ีเพศสัมพันธ์อันนี้ต้องขอความรู้บุคคลในครอบครัวประกอบได้คู่สมรสคู่สมรสคือสามีภรรยาที่แต่งงานจดทะเบียนใช่ไหมความแรงเหมือนกันทางเพศคือการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์หมายความว่าถือเป็นคู่สมรสถ้าไม่ยินยอมก็ได้ไหมได้หรือไม่ได้แต่ว่าผมว่ายอมยอมนะตรงนี้นะแม้มันจบจบไปตรงนั้นนะเรายอมยอมไปเถอะนะ ก็ก็ถึงใจก็เข้ามาเขาก็ยอมยอมนะอันนี้เรื่องนี้นะครับระหว่างสามีภรรยารรระหว่าาางสมีภยนะแต่ถ้าไปลูกหลานอะไรนุ่นไม่ใช่นะเรื่องอ่ะก็ขอเสนอก็ได้ได้รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีความรุนแรงในครอบครัวอะไรคนในครอบครัวคือใครประเภทความรุนแรงของในครอบครัวแล้วมีประเภทไหนบ้างเรามาให้ข้อ ให้ยกตัวอย่างให้ดูเคสเช่นเดียวกันเราจะได้เข้าใจนะคะจะมีเด็กคนหนึ่งที่นา้ารับมาดูแลซึ่งครอบครัวของเด็กคือครอบครัวแตกแยกใช่ไหมคะพ่อไปทานแม่ไปทานแม่ก็ไปมีครอบครัว,วใหม่เด็กก็อยู่เดิมคืออยู่กับยายและทีนี้ยายก็สูงอายุแล้วใช่ไหมคะพอายายสูงอายุอะ่ะน้าก็บอกว่าเด็กคนนี้ขี้เกียจอยู่กับยายขี้เกียจไม่รับผิดชอบ อยากจะรับมาอบรมเลี้ยงดูนะบอกว่ามาอยู่กับนะ้าก็รับมาอยู่กับนะ้าเสร็จทีนี้มาอยู่กับนะ้าก็อยู่ในมีนะ้าสามีของนะ้าแล้วก็ลูกของนะ้าเด็กคนนี้ก็มาอยู่ด้วยถามว่าลักษณะนี้ค่ะเป็นบุคคลในครอบครัวหรือเปล่าใช่ไหมคะ,ะใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามาอยู่อาศัยอยู่ร่วมกันอยู่กันอยู่ในบ้านเรือนเดียวกันมีความสัมพันธ์ต่อกันอย่างนี้ก็เป็นความดนแในครอบครัวมาอยู่กับน้าเนี่ยวันดีคืนดีก็คือมาจากคุณครูอีกเช่นเดียวกันตอนนี้นะคะฮอตฮิตมากเลยคุณครูคุณครูคือเริ่มมีการสังเกตเด็กแล้วก็มีการสังเกตเสร็จก็สอบถาม จพอมันมันรู้สึกว่ารักไม่ได้แล้วเด็กจะอยู่กับครอบครัวเดิมไม่ได้แล้วเคสนี้ก็เช่นเยีาวการคุณครูก็สังเกตกคือเด็กจะชอบมาเล่าในแถวว่าคุณครูคะถ้าหนูขอดูอาให้ไม่ต้องตื่นตอนกลางคืนอเล์จะตอบรับไหมคะอเล์จะตอบรับเมื่อไหร่คุณครูก็เอแต่เอไม่รู้ครูก็ขอรู้อ่ะ ออันนี้ก็คืออยู่คุณอยู่กับความประสบกว่ะแล้วคุณครูก็พอหลายๆครั้งเด็กก็เริ่มมาพูดอย่างนี้ค่ะมาพูดว่าเออหนูไม่อยากเกิดบ้างคืนหนูขอรูอาแล้วอันแล้วจะตอบรับไหมเออจะมีคําถามลักษณะนี้นานๆพอหลายๆครั้งแล้วก็เริ่มมีการสังเกตว่ามีแผล เริ่มอะไรก็หาค้อเท็จจริงค่ะมีรอยก้นบุหรี่จี้มีรอยเขี้ยนตรงกลางหลังคุณรูก็เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้แล้วนะก็เลยถามเด็กว่าเออแล้วลูกตื่นมาทําอะไรหล่ะตอนลึงคืนอะไรเงี้ยอ๋อบ่บ่จี้เฮ้ยอะบ่จี้เป็นน้เขยปลุกให้ตื่นแล้วตื่นมาทําอะไรมาอยู่มาใส่น้ำในขวด แล้วก็ตื่นมาดื่มน้ำถามว่าดื่มน้ำ,นำอะไรน้ำกระท่อมเด็กอายุสิบขวบค่ะให้ดื่มน้ำกระท่อมตื่นปลุกให้ตื่นตอนกลางคืนมาดื่มน้ำกระท่อมเป็นเพื่อนนั่งเป็นเพื่อนในบ้านแล้วก็ถามว่าอันนี้เป็นข้ออีแต่เราที่ถามว่าเออแล้วทำไมดื่มน้ำกระทอมแล้วทำไมลูกถกตีหลาอะไรเงี้ยบอกว่า,วายังงกสับปะหมุดกลางคืนนะคะ ตะโกะอ่ะก็คือนั่งเป็นเพื่อนแล้วสับตกโก,กะโดงด,ดีค่ะโดนด,ดีค่ะนี่คือถูกดีแค่สับตะโก,กคือถูกดีตีด้วยไม้อ่ะคะมาแล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ความรุนแรงรูปแบบไหนบางทีก็รับเด็กให้เด็กถ้าสับตะโก,กใช่ไหมคะเอาน้ำราดเลยค่ะ,ะกลางคืนเนี่ยก็คือให้เด็กออกไปนอก นี่ใช่ค่ะนี่คือความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะอพอแล้วอีกอย่างที่ครูสังเกตก็คือเด็กก็ชอบหลับหลับในห้องทําไมทถาไมหนูชอบหลับอะไรเนี่ยเออก็จนเป็นเหตุให้คุณครูมาแจ้งกับกับเจ้าหน้าที่กับกับที่โรงักที่ผรมเ,เช่นเดียวกันว่าเออที่มันมีเขตลักษณะนี้ค่ะเราก ท้ออะไรจนคุณครูว่ารับรับไม่ได้แล้วรับกับพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยให้เด็กมันทราบตอนเย็นคุณครูก็เลยนอนเปล่าเด็กที่โรงเรียนโดยแจ้งผู้กับน้าว่ามีกิจกรรมเที่ยวเรียนนะเพราะคุณครูก็เป็นหัวความปลอดภัยของตัวเองนะเด็กมีกิจกรรมเที่ยวเรียนนะนอนที่โรงเรียนเราเช้าพรุ่งนี้เราก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปถามข้อได้จริงเรียกนะก็มาคุยเรียกอะไรแง่รักพูก็ปรากฏว่ามันก็เกิดเกเิรเื่องอย่างนี้จริงๆนะบอกว่า สั่งสอนอ่าสั่งสอนใช่ไห้แนะบอกว่าเนี่ยต้องสั่งสอนเพราะเด็กมันขี้เกียจพูดไม่ฟังไม่ทำตามเรก็เลยถามกับว่าแบบนี้เขาเรียกว่าสั่งสอนหรอคะมีมัน,ม,นมันเกิดอันตรายแต่ราต่รางกายที่อุสมานได้พูดเกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจด้วยแต่มันยังไม่ถึงเรื่องยังไม่ได้ละเลยถึงไปถึงเรื่อง แต่เราก็กังวลอาจจะมีขึ้นสักวันหนึ่งใช่ค่ะมันก็เคสนี้นะคะตอนเนี้ยส์ประสบความสำเร็จแล้วนะคะรับมาเราก็รับมาอยู่ที่บ้านพักเด็กเ,เพื่อคุมครองเคสช่วงขาวก็รับมาที่อยู่บ้านพักเด็กก็เด็กก็อยู่กับเพื่อนๆก็สุขภาพจิตดีขึ้นมีการพาไปรักษาที่โรงพยงาบาลไปตรวจอาการตรวจร่องรอยไปตรวจสภาพจิตใจอยะะ่างเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายคือแจ้งไปทางแม่แท้แท้แม่แท้แท้ก็ไม่ทราบเรื่องนี้ด้วยแจ้งไปแม่แท้แท้แล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้ค่ะเขามีญาติที่พร้อมจะรับรูแลก็ญาติญาติที่เป็นอนบยกพีู่กน้องของแม่ะคะก็พอทราบเรื่องนี้ก็ตกใจเนาะตกใจว่าอเอ้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็รับเด็กคนนี้ พร้อมที่จะรับเด็กคนนี้ทางเราก็ลงไปประเมินกับครอบครัวนี้แล้วว่าโอเคครอบครัวเขามีความพร้อมเขาเมีกําลังและก็มีความสามารถที่จะดูแลเด็กคนนี้ได้ก็ส่งเด็กกลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่ซึ่งไม่ได้อยู่กับครอบครัวน,นะแล้วแล้วปรากฏว่าตอนแรกเรามีการไปลงพืชประจาวันด้วยเป็นลงนทุกประจําวันเพื่อเป็นหลักฐานก่อนอยังไม่ได้ดําเนินแค่นี้นะคะคื เดี๋ยวจะมีในรับต,ต่อไปนะโลมันชื่ไปตํางานเสร็จว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเสร็จทีนี้พอแม่ทราบข่าวรู้เรื่องแม่ก็บอกว่าแม่จะแจ้งความแม่ไม่ยอมแม่มันเรื่องเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแม่อยากอยากที่จะให้คนที่กระทาผิดอะได้สเํเนึกผิดบ้างไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องแล้วไม่ทําอะไรเลยนะทีนี้แม่ก็ไปสู่ในเรื่องของการ จ้งความเพื่อดำเนินคดีต่อไปแล้วก็เด็กก็กลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่แล้วเรื่องโรงเรียนคุณครูก็บอกว่าเดี๋ยวให้ตกเพิ่นี้ก็จะเป็นลักณะของการทำรายงานทำข้อสอบแล้วก็หลังจากนี้ก็จะย้ายโรงเรียนมาใกล้ๆบ้านบ้านที่เด็กอยู่ใหม่อันนี้ก็คือร่าวๆของการดำเนินงานความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นก็ประสบความสําเร็จด้วยนะมาจึงว่าจริงๆตอนนี้ก็เป็นหน่วยในพื้นที่นะเป็นสุขเรียก็เป็น ส่วนหนึ่งของของตำบลนะที่มาทิพว่าตอนที่รเรื่องมันเกิดขึ้นอ่มนะมาจากคุณครูใช่ไหมคะแต่พื้นที่ก็ต้องรับทราบด้วยอบตก็มากำนันในพื้นที่ก็มาสมาชิกอบตก็มาเพื่อที่จะร่วมกันวางแผนให้ความช่วยเหลือแล้วก็จะได้ระงับเหตุได้ถูกเงีทุกคนก็กังวลมากว่าแบบเดี๋ยว ควบควรนะเขาจะรู้ว่าจะเกิดอันตรายกับกับกับคนในพื้นที่อะไรเงรี้ยแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนมีสักยาภาพมันจัดการได้อยู่แล้วค่ะประเด็นเนี้ยประเด็นที่แบบว่าบางคนคือแบบรู้แต่คือขอเพิ่มให้รู้ดีกว่าตัว,ต,วตัวแบบเออทำร้ายอะไรนงี้ตัวถูกอะไรนู่นนี่นนัะ่นนะอำนาจของเขาเนี่ยแต่จริงๆคือผมมองว่าเป็นเรื่องของหน้าที่แล้วก็พอเวลาช่วยจริงๆนันๆ้น ช่วยในภาพรวมจากหลายๆหน่วยจากหลายๆคนดีกว่าแบบปล่อยไว้อย่างนั้นนะฮะอันนี้เหมือนเหตุจากคุณครูสังเกตแต่พอกระบวนการจิติทการวางแผนก็ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคือช่วยได้แล้วก็ประสบความสําเร็จก็ดีใจกับน้องเาด้วยนะตรงนี้ไม่อย่างนั้นก็คืออาจจะเป็นอย่างนี้ต่อเรื่อยๆนะเรานึกว่าถ้าเป็นเราเราก็คงแบบเฮ้ยอยากจะได้รับความช่วยเหลือ,อนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขอพักเบรกในช่วงตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อในเรื่องของอกลไกการทํางานในพื้นที่ซึ่งเราได้ได้พูดแล้วคร่าวๆนะว่าเราจะมีการทํางานกันอย่างไรบ้างโอเคงั้นก็สิบห้านาทีย0นาทีสินาทีเอาเอาที่ครบแล้วกันนะแล้ว่็ไม่เกิน10นาทีเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่เลอะเราจะยังไงก็เกิด็จบกันแล้วก็ใช้เวลาไรก่อน แตครับเรียกพังเด็กได้เลยค่ะรับผังของเด็กข้างหลังค่ะแล้วก็ยังไม่พร้อมอ๋อพร้อมแล้วแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรก่อนได้เลยค่ะแล้วก็ให้พร้อมกันนะคะประมาณสิบนาทีเนาะขอบคุณค่ะโอเคครับ